Go to the memory camp.
เราไม่ได้เอามานะไม่มีหมอนด้วยนะ กูนะครับ อ้าวมีเพื่อนด้วย
เออพี่ต้องแชร์ให้อดนะ
โก โก
แชร์อะไร แชร์ดิ
มดมี
A few moments later.
รถติดมาก ใช้เวลาเดินทางนี้ปกติ2 ชั่วโมงน่าจะถึงแล้ว นี่แบบไม่ขยับเลยจ้า จะถึงกี่โมงแล้วเนี่ย นะลุยต่อ ไปแงกบนท้องถนนต่อ
ก็สวัสดีบรรดา people อย่างเป็นทางการนะวันนี้ฉันก็มาเนี่ยจะมากางเต็นท์ที่สระบุรีเนี่ยที่ The Memory Camp เนี่ยมันเป็นที่เปิดใหม่ โอ้ยกว่าจะถึงวันนี้นั้นเริ่มมาผิดวันรถโคตรติดเลยต้องผจญทั้งลิงทั้งหมาทั้งไฮยีน่าทั้งอะไรเนี่ยโอ้ยลิงตัดหน้ารถกว่าจะถึง
ถึงสักทีรถโคตรติดเลย โอ้ดูลานนะ นี่ลานที่เราจะกาง เป็นเยอะมากแล้วโหตอนนี้แดดร้อนมาก
ก็ไอตอนกลางวันเนี่ยมันก็โคตรจะร้อนเลยนะแดดแรงเปรี้ยงๆเลยแต่ว่ามีภูเขาล้อมรอบอ่ะ ฉันก็นะ ดิฉันก็จะไม่กางเต็นท์นะให้ลูกหาบพอดีมีลูกหาบมาใหม่ฉันก็จะใช้เขากางไป นั่นแหละเอาไปลูกหาบเอาไปแบกไปมึงอย่ามาร่วงตอนนี้นะไม่มีที่รักษาพยาบาลนะ โอ้ย ทางขึ้นก็ลำบากซะเหลือเกิน อ่ะลุย ไป แต่วิวมันก็สวยดีนะ
ห้องน้ำโอเคอยู่นะ ใหม่ อ้าวเฮ้ยดีอยู่
แล้วตอนนี้ฉันก็จะนั่งดูและก็ให้บรรดาเพื่อนๆพี่น้องๆกางกันไปนะเดี๋ยวฉันก็จะออกไปล่าวัตถุดิบอาหารนะเอาจะทำหมู่บ้านกันไปกลับมาต้องเสร็จนะ
ตอนนี้ก็เวลา6 โมงแล้วครับอากาศเย็นพอควร แผดม เดินขึ้นมา จุดเช็คอินถ่ายรูปเสร็จครับเดินกลับต่อ ชันๆหน่อย ลาดเลย
ขาเดินลงนี่ฉันก็แทบจะตกเขาเลยนะแต่ดีนะที่นี่เขามีน้ำแข็งเติมฟรี refill ไม่อั้นเลยตักได้ทั้งคืนเอาไป อะไรนะถูหลังถูอะไรก็ตามสบายเลย
สวัสดีทุกคน
ล็อบสตาร์แล้วหนูมาแล้ว
มีคนหิวแล้ว
ถ่ายดนตรีนะ แฟน
แต่ฉันก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมการมาแคมป์เราต้องมานั่งกินหมูกระทะกันนะอยู่กรุงเทพมันกินไม่ได้ feel หรือไง นี่ก็จัดกันไป โอ้โห ควันเลยเนี่ย ฉันก็นึกว่า Silent Hill เลย หมูโฉงเฉงมากแล้วมันต้องพัดมาที่ฉันละเนี่ยโอ้ย ตัวก็ กินลมควันแล้วเนี่ย อ่ะกินลุย อยากบอกว่าวิวมันสวยมากเลยบรรดา people ทั้งหลายเนี่ย โอ้ยยิ่งคือติดไฟนะสวยจริงๆแล้วก็ตอนเนี้ยลมดีด้วยอากาศแบบเย็นสบายแต่ตกดึกนะอยากบอกเลยว่ามัน กระพือแรงมากเลยอ่ะ ฉันก็นึกว่าแบบโอ้เต็นท์จะพังไปแล้ว แต่มันสวยจริงนะ The Memory Camp
จับดีๆ นั่นดิ
ขั้นตอนเลย ทำค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆค่อยๆ
เธอบอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาๆเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้ว เวลาคิดถึงทุกค่าน้ำตาคลอ
กี่คืนแล้ว วันที่รอคอยอดทนถึงวันจะพบกัน
โปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง
ส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอที่เฮ้ยช่วยร้องเลยร้องไม่ได้เป็นนั้นแน่ๆโอนให้พี่โอเลย9 บาทลูกค้าไปจ้ะ เบิร์ดต้องเปิดบอกเลยนะ
โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนแล้วครับก็ นอน บายเจอกันพรุ่งนี้เช้า นี่เป็นเวลา 2:00 นะพวกแกดูสิ เสียงลมเดี๋ยวพวกแกฟังเองนะโคตรแรงเลย
มีตรงไหนไม่ทำ
10:47
ก็เป็นปกติของการมาแคมป์นะตื่นเช้ามาก็ต้องมานั่งดริปกาแฟเนี่ย ไม่ได้ feel อากาศเย็นๆกาแฟอุ่นๆ
เช้าสดใส เอาละ สาวผมเป็นแม่บ้านทหารบกไปแล้ว
เดี๋ยวไอ้นี่ไว้นี่นะ
หืม
เสร็จละเดี๋ยวเอาไว้นี่
เขาให้มาเช็คอิน
อาร์ตลงล่างไหม หัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เออเดี๋ยว
<laughs>
โอ้ย
ไปน้ำตกกันครับ
ป้าที่ถึง กูไม่เห็นเลยเลยทีนี้เพื่อน นี่ไงมานั่งตรงนี้นะ
ไปน้ำตกไหนนะ ชื่ออะไรนะ อีดก <laughs> ไม่ใช่เจ็ดโค้ดเจ็ดโค้ดไม่ใช่เจ็ด ไปเจ็ดโค้ดไม่ใช่อีดก
เพื่อนเราข้ามคูน้ำเล็กๆมาเราก็จะเจอลูกศรเล็กๆนะครับ ซึ่งมองจากฝั่งนู้นมองไม่เห็นนะข้ามมาถึงจะเห็นมันเล็กมากเลย ทางเดินก็ ร่มรื่นนะครับ
adventure มาก
ตอนแรกพวกฉันก็คิดว่าฉันจะมาผจญภัยนะ ไปไปมากลายเป็นผู้ประสบภัยไปซะงั้น เดินอย่างลึกอย่างไกลแต่ดีนะทางเดินมันไม่ลาดชันมาก แต่ก็เป็นแบบ ป่าที่อุดมสมบูรณ์พอควรเลยแหละ ดีไม่มีงูไม่มีอะไรอย่างนี้
มีป่าไป
จ้างไปจ้างสองคนเนี่ยเสื้อดำต้องสองคนอ่ะ
หาน้ำตก
ลูกหา
ปลาตอดปลาดูดูจบจบ มีให้ดูด้วยเหรอ ธรรมชาติสุด
แม่ค้าขายลูกชิ้นข้างหน้าบอกฉันว่าไปประมาณ 1,200 เมตรนะ แต่เท่าที่ฉันเดินเนี่ย มันจะ 2,000 เมตรอยู่แล้วเนี่ย ยังไกลยังไม่เจอ อะไรนะ มีแต่เสียงน้ำตกแต่ยังไม่เจอต้นน้ำเลย จะถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย
ๆไปอีกไกลไหมอ่ะพี่ <laughs> ฮะ
กลับดีกว่าครับ กลับดีกว่า
ไปไกลแต่ว่าข้างบนแทบไม่มีอะไรเลย
กลับดีกว่า
อ๋อเหรอ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
อ้าวแล้วฉันจะมากันทำไมแล้วเนี่ย แต่กลับตัวก็คงไม่ทันแล้วล่ะ
เห็นลูกศรแล้วแปลว่าใกล้ถึงแล้ว อาร์ตเฝ้าดู
ระวังหน่อย
เฝ้าระวังสองคนด้วย
ระวังเนี่ย ไม่มันจะสวยมากนะ คอนเทนต์เร็วๆไปทางไหนต่อนี่
นี่ไง
ไป ถ่ายรูปไป เร็วๆเดี๋ยวถ่ายกำลังสวยเนี่ยไปเราเป็นทอดๆกันอยู่นะมันก็ยกดูด้วยการเดินทางของเรา
ผ่านบุญพาเข้าป่า
เหี้ยกูเนี่ยเสือสมิงของแท้เลยเนี่ย หายเป็นกะหรี่เมื่อวานนี้ ดูหัวกูอีก
แต่ทางนี้มันเดินง่ายกว่าทางที่แล้วนะ
ทางนั้นมัน
ในที่สุดฉันก็มาถึงจนได้โหยแบบอย่างเหนื่อยอย่างไกลอะถ้ามาแล้ว
หน้าคราวที่แล้วเรามาจากข้างบนใช่
ก็คงต้องเล่นนะ เดินมาไกลขนาดนี้จริงก็เปียกมาแล้วไม่ต้องยังไม่ทันได้เล่นน้ำเลย
ใช่
เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเลยเนี่ย มันเงียบมากเลยแกเพราะว่าตอนที่เรามากันเนี่ย ไม่มี people เลยสักคน
หรือเราว่ายน้ำเป็น
ว่ามันจะเจอหินนะสิตกลงมา
เย็นโอ้ยอ้อนน้ำเย็นเฉียบเลย
นั่นไงถึงไม่ลงไงทำใจไม่ได้
โอ้ยเย็นมากเลย
วู้
ลงน้ำเฮ้ยมาดำน้ำตรงนี้
ฮะ
ไม่ลึกไง
ชัวร์เลย กลัวมันลื่นนี่แหละ อุ้ยเหี้ยน้ำโคตรเย็นเลยอะ
เห็นพื้นเลยเนี่ย
แต่ข้อดีคือน้ำมันโคตรเย็นเลยเย็นแบบโอ้โหนึกว่าแบบใส่ก้อนน้ำแข็งลงไปใน อ่างเก็บน้ำน้ำตก ที่นี่ เย็นแบบเย็นมาก
เนี่ยถึงนี้แล้วมันเอียงลงเรื่อยๆเว้ย เนี่ย
ไอ้ฉันก็ดำผุดดำว่ายเป็นอควาแมนเลยเนี่ย ของมันก็น้ำถือว่าใสอยู่นะแต่มันก็จะสีขุ่นหน่อยเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะดินหรืออะไรสักอย่างหรือสีหินตะไคร่อะไรเงี้ย สิ่งที่จะน่ากลัวหน่อยก็คงจะเป็นสิ่งปฏิกูลที่มาจากชั้นบนนะ
อ้าว
ก็เลยน้ำเสร็จฉันก็ต้องเดินทางกลับเต็นท์นะอีกกิโลกว่าเพื่อไปเก็บเต็นท์นะแล้วก็เดินทางกลับบ้านก็ขอให้ทุกคน happy ใช้ชีวิตมีความสุขออกไปท่องเที่ยวกันด้วยนะครับ bye.